ฝีมือลุงตู่ ฉุดการบินไทย พ้นหลุมมรดกบาปทักษิณกำไรทะลัก หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้าน ฝีมือลุงตู่ ฉุดการบินไทย พ้นหลุมมรดกบาปทักษิณกำไรทะลัก หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้าน เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มีกรณีที่สหภาพแรงงานการบินไทยเนี่ยได้ออกมาซัดทักษิณชินวัตรค่ะ ว่าเป็นต้นเหตุการขาดทุนสะสมอย่างต่อเนื่อง โดยการโพสต์บทความผ่านทาง Facebook ของ ที จี Union ค่ะ ย้อนสาเหตุการขาดทุนสะสมต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากมรดกบาปในยุคของทักษิณ โดยได้โพสต์บทความเรื่องปูมการบินไทย การบินไทยมรดกบาปจากใคร ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าบทความนี้เป็นบทความที่ยาวมากๆค่ะ ก็แจกแจงรายละเอียดทียิบเลยละค่ะ เขาบอกว่าโดยสรุปแล้วข้อมูลตัวเลขที่แสดงให้เห็นบางส่วนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าสถานะทางการเงินของบริษัทการบินไทยเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงจากบวกเป็นลบอย่างชัดเจน ดูได้จากรูปภาพตรงนี้ค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงของยุครัฐบาลทักษิณค่ะ ซึ่งอนุมัติทุ่มซื้อเครื่องบินตามนโยบายที่กำหนดออกมาว่าการบินเสรี แล้วก็อ้างว่าเพื่อรองรับการแข่งขันกับสายการบินอื่นๆ ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ค่ะ ก็สร้างปัญหาให้กับบริษัทการบินไทยมาจนถึงทุกวันนี้จากนั้นมาค่ะ การบินไทยก็ได้เริ่มนับหนึ่งขึ้นมาใหม่ค่ะ ภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ซึ่งได้มีมติให้การบินไทยเนี่ยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการค่ะ จนกระทั่งมีข่าวดีค่ะ สิบสอง สิงหาคมค่ะ ในวันแม่ที่ผ่านมานี้เองนะคะ พาดหัวข่าวค่ะ บอกว่าการบินไทยเนี่ยหลุดพ้นหลุมดำค่ะ ครึ่งปีกวาดกำไรทะลัก หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านค่ะจ่ายหนี้ปีหน้าได้แล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะว่าตั้งเป้าไว้ว่าปีหน้าเนี่ยก็จะไปให้ถึง หนึ่งจุดหก แสนล้านบาทอีกด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังมีการประกาศจากการบินไทยค่ะว่าจะเตรียมซื้อเครื่องบินใหม่ ห้าสิบเอ็ด ลำ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจในอนาคต แล้วก็ยังทดแทนเครื่องบินเก่าที่ต้องปลดระวางไปค่ะ เนื่องจากขณะนี้เนี่ยอุตสาหกรรมการบินโลกฟื้นตัวแล้วค่ะ และการเดินทางมันก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง นั่นทำให้การบินไทยเนี่ยตอนนี้ไม่มีเครื่องบินเพียงพอที่จะนำมาให้บริการนะคะ ทั้งนี้การบินไทยได้รับรางวัล หนึ่งในสิบ สายการบินที่มีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินดีที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็เป็นสายการบินที่มีพนักงานให้บริการดีที่สุดของเอเชียค่ะ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ จาก Skytrax ค่ะ รางวัลดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการให้บริการของการบินไทยที่อยู่ในระดับมาตรฐานที่นานาชาติให้การยอมรับค่ะ นอกจากนี้การบินไทยยังคว้ารางวัลหนึ่งในห้าสายการบินยอดเยี่ยม ติด top three ชั้น Economy ยอดเยี่ยมจากนิตยสาร Destin อาเซียนนะคะ โดยได้รับรางวัลหนึ่งในห้าสายการบินยอดเยี่ยม โปรแกรมสะสมไมล์ยอดเยี่ยม และสายการบินที่ให้บริการชั้นประหยัดยอดเยี่ยมจาก Destin อาเซียน Reader Choice Award ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ